สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องแซมสันสตูดิโอทุกคนครับ ห่างหายกันไปโดนครับกับการถ่าย vlog บ่ได้ถ่ายมาโดนเติบครับ หลังจากที่มีโควิดมา รถแห่ก็บ่ได้ออกงานครับ ช่วงนี้ก็ ว่างๆก็เลย เอารถมา อัปเกรดระบบเสียงที่ สำนักงาน ชอช้างครับผม ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดมาถึง สำนักงานชอช้างแล้วครับ อยู่ จังหวัดชัยภูมิครับ สิเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เดี๋ยว สิมาถ่ายให้เบิ่งครับนี่ครับฮอดสำนักงาน ครับ นี่ครับรถก็จอดอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวรอติดตามครับว่าสิเฮ็ดอิหยังแหน่มื้อนี้ นะครับ แล้วก็เสียงสิ เปลี่ยนไปจากเก่าบ่นะครับ รอติดตามชมครับ ครับผม หลังจากเปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กำลัง นำรถเข้า กำลังสิจูนครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับว่าเราเปลี่ยนอิหยังไปครับ ครับผมนี่ครับ สิ่งที่เปลี่ยน เปลี่ยนคอร์ดใหม่ครับ จาก ดี บี เอ็กซ์ ครับผม เป็น มาลานีทั้งสองตัวครับ หลังจากเปลี่ยนคอร์ดแล้วก็สิลองก็สิจูนครับ เดี๋ยว ฝาสร้างกำลังตั้งเครื่องครับกำลังตั้งไมค์ครับผม กำลังตั้งไมค์จูนครับ เดี๋ยว จูนแล้วแล้วเดี๋ยวพาฟังเสียงสดกันครับ
หลังจากเปลี่ยนคอร์ดแล้วครับ หลังจากจูนแล้ว นี่ก็เสียงสดจากด้านข้างครับ ในระยะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเมตรครับ นี่คือเสียงหน้า เสียงหน้า สามสิบเมตรครับ ตั้งระยะห้าสิบเมตรครับ เสียงมีรั่วกันนะครับ ระยะประมาณห้าสิบเมตรครับ นี่คือข้างหน้าอย่างเดียวครับ
ครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการจูนเปลี่ยนคอร์ด ตอนนี้ก็กำลังกำลังลองกระเดื่องสแนร์ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังลองสุดท้ายสิได้เดินทางกลับบ้านครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งไฟ power ครับ ครับ บัวแดงครับบัวแดงสามเมตรครับ ครับ ไฟสามเมตรครับผม ไฟเกิดสามเมตรครับ เสียงขนาดนี้ ครับผม เสร็จแล้วครับสิได้เดินทางกลับบ้าน กะจังใดกะฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานนำครับ จังใดกะขอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ